ยืนหน้าโบสถ์พร้อมกับให้พี่น้องตั้งนะโมสามจบนะถือก้อนขนมปังไปแบบนี้ นะครับยืนหน้าโบสถ์ท่องนะโมสามจบ แล้วสวดบทคาถาบูชา นะครับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะฮะกล่าวคาถาเสร็จนะครับให้ นะฮะ ตั้งจิตให้มั่นแล้วระลึกนะครับถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับขอให้บารมีท่านเนี่ยช่วยขจัดปัดเป่าคุณไสยไล่มนต์ดำนะฮะออกจากตัวข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิดแล้วก็วางก้อนขนมปังไว้ที่หน้าโบสถ์แล้วหันหลังกลับอย่าหันไปมองเด็ดขาดพอทำแบบนี้แล้วให้กลับมาอาบน้ำมนต์ นะอาบน้ำมนต์นะนี่เป็นน้ำมนต์ล้างซวยนะครับเป็นน้ำมนต์ร้อยแปดวัดนะครับให้ทำในคืนวันเพ็ญนะเอาน้ำมนต์ ใส่พานไปตั้งกลางแจ้งเพื่อรับแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอานุภาพจะแรงที่สุดได้ผลดีสุด นะครับในเคสที่เจอของหนักๆมาเนี่ยนะครับเวลาราดน้ำเนี่ยนะน้ำ